Legend Fight ตำนานมวยไทยในเวทีโลก นี้จะพาทุกท่านย้อนไปชมไฟต์การชกของนักชกชาวไทยที่ต้องมาพบกับยอดมวยกังฟูจากประเทศจีนเบอร์หนึ่งมีดีกรีเป็นถึงแชมป์ K1 รายการใหญ่ของญี่ปุ่น ที่เคยชนะก้องนภาวีรศักดิ์เล็กมวยไทยยิม เป็นนักชกที่ถือว่ามีความดุดัน ชนะนักมวยไทยมาค่อนข้างเยอะเวยรุ่ยแชมป์กังฟูระดับประเทศของจีน ผู้ที่สร้างความเจ็บช้ำให้กับก้องนภามาแล้ว และนักชกชาวไทยอีกหลายคน เนี่ยนะครับ เวยรุ่ยถือว่าเป็นนักชกที่มีผลงานอันโดดเด่น เป็นแชมป์ K1 ในประวัติศาสตร์ชาติจีนนี่นะฮะ ไฟนี้นะครับจะพาทุกท่านย้อนไปเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2557 หรือว่าปีคศ 2014 ในศึกสามประสานตำนานมวยระดับโลก
大东强搏击俱乐部的魏瑞，
เป็นการรวมตัวนะฮะของ
蓝方是
รายการใหญ่อย่าง
德德斯拉
วู่หลินฟง
啊，
คุนหลุนไฟและแม็กมวยไทย
德德斯拉，观众朋友们对他是非常熟悉了，
ชกกันที่เจิงโจวประเทศจีนนะ
尤其是喜爱自由搏击的观众朋友们，
ในกติกามวยคิกบ็อกซิ่ง
因为他和这个邓泽奇
นักชกชาวไทยนะผู้ที่ต้องมาพบ
打过三番战
นะก็คือยอดมวยอัจฉริยะอย่าง
啊，在美国，那么他现在拥有是WF 的这条金腰带，
เลิศศิลาชุมแพทัวร์ ยอดนักชกจาก อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิเนี่ยครับกางเกงสีน้ำเงินจากประเทศไทยนะ
但今天不是他的卫冕战，是一场超级战，因为他今天打的就是一个自由搏击竞赛规则，他已经是
รูปร่างก็เล็กกว่า
泰拳。
ส่วนอายุนะครับก็
哦，他那次是和邓泽奇是争夺的是
33 ปีนะครับส่วนเหวยรุ่ย 22ปี
赛事的规则那条金腰带。
นะครับอ่อนกว่าถึง 11 ปีทีเดียวเนี่ยนะครับ
魏瑞虽然年轻，但是呢，在云鹏已经四战四胜了。
เลิศศิลานะฮะ ถือว่าเป็นนักชกที่มีความพลิ้วไหวดังสายน้ำนะครับความรวดเร็วว่องไว
所以我们也值得期待他。
มาชมกันครับ3 ยกหูเนี่ยนะครับเลิศศิลาโดนตวัดขานะครับวิชากังฟูซันต้า
对，这个选手呢，以前也是练散打的，散打的对对对，
วูซูร่วงลงไปนะครับ
他以前是吉林队的这个队员，那么在辽宁体校训练过，现在又来到了这个
ความมั่นใจนะของเหวยรุ่ย ผู้ที่เป็นดาวรุ่งจากจีน
大东强搏击俱乐部。
ส่วนเลิศศิลานะครับ
他可以说从一个散打运动员，
มี นะทักษะที่ถือว่าฝึกฝนมวยตั้งแต่
现在是转型练这个自由搏击。
7 ขวบ
对，这个散打运动员特征还是比较明显的。
ครับ ไม่นะ
啊，
ก็ไม่กลัวนะครับเป็นนักชกที่
你看他去年还参加了这个全运会的预选赛了，
มีความรวดเร็วว่องไวนะฮะใช้การหลบหลีกให้คู่ต่อสู้ออกอาวุธมาเพื่อที่จะตัดกำลังนะฮะ
那现在就改打自由搏击了。俄罗斯拉打得非常放松，
ถือว่าเป็นเทคนิคหายากอีกคนหนึ่งนะฮะ
他和中国队这个中国的这个选手打过很多次，他也很熟悉的啊。
เนี่ยนะครับกางเกงสีแดงเจ้าถิ่นครับ เวทีเป็นแม็กมวยไทย นี่นะครับเลิศศิลาโอ้โหเนี่ยนะครับเดินเข้าไปก็เจอนะครับตวัดขาโดนจับขา
还真是太专业了。
ก็ฟ้องกรรมการครับ กรรมการให้ชกต่อนะก็ต้อง
就完成了。
ดูนะครับว่าไฟนี้นะเป็นการชิงกันเลยนะครับใน
他是非常典型接腿又过肩之后啪一转背，
ศึกโอ้แล้วก็จังหวะจับทุ่มคืนดอกนี้นะครับนี่นะฮะ
但是他说：“你认为我不会吗？”
ของเวทีนะ
没想到这场比赛在第一回合比赛变成摔跤比赛。
ริงไซก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ของจีนครับมาชม ถือว่าเลิศศิลานะ
所以电视机前观众朋友，
ใช้ความเก๋า
今天这场比赛。
ห้ามใช้ศอกนะครับห้ามล็อกคอตีเข่า
这纯泰式的世界冠军
สามารถเสียบเข่าได้วางแข้งขวาไปดอกนี้
变成了摔跤王了。像自由搏击比赛更接近中国的残障比赛。
นี่นะก็ใช่ว่าจะไม่มีอาวุธ
是啊，
สักทีเดียวนะครับสำหรับเลือดศิลา
所以说魏瑞还要利用些这个拳法，
นี่นะครับ
魏瑞是个板架的选手。
เวยรุยก็ 22 ปีนะครับ
对。
อ่อนกว่า 11 ปีสูง 175
这样打就不行，就魏瑞这样打不行，要主动，要主动，
ส่วนเลือดศิลา 165 นะฮะ
打出自己的节奏来。对，
ห่างกันอยู่ 10 เซนทีเดียว
打出自己的节奏来。因为毕竟勒泽斯拉的比赛经验太
นี่นะครับวางไปจังหวะนี้จับทุ่มเลยนะครับโอ้โหเนี่ยนะฮะ
长裁判不会要对他进行
จังหวะนี้นะครับเลือดศิลามีโวยวายให้เห็นเลยนะครับ เวยรุย
这个自由搏击比赛其实摔跤是不标准的。
ก็เป็นนะฮะดาวรุ่งนะครับ
你像你可以接腿之后是连贯动作可以挑，
ชนะมวยไทยมาค่อนข้างเยอะนะครับ
对，
是吧？你挑的动作
一般不主张把你
顺手拳可以
นี่นะฮะความ
抱起来。
对对对，不能我们说这抱肩呀，类似那样就不行了。
รวดเร็วโอ้ยโดนถีบแบบนี้เลือดศิลาวางแข้งขวายังติดแขนอยู่ดึงตัวหลบมาได้
那就变成摔跤。对对，要目的还是为了保护你。
เตะไป ซ้ายไปนะฮะแลกกัน
双方打的都比较松弛，这个
แล้วก็หมดยกที่หนึ่ง
和这个泰国的马斯莫伊泰为您带来的这是
โหเนี่ยนะฮะ ยกที่หนึ่งก็ได้เห็นการออกอาวุธ
史上最强的
มาชมกันชกในยกที่ 2กันต่อนะครับเปิดฉากขึ้นมาเลือดศิลาถีบไปนะดอกนี้
中泰搏击战。勒泽斯拉的经验确实非常丰富，包括他控制这个距离，
นี่นะครับ เหวยรุยก็
这个。
โชว์ความฟิตนะฮะ ความฟิตกับความเก๋าเลือดศิลานะ เป็นนักชกที
现在这个魏瑞呢，在心理上还是有点畏惧对手。
่ มีนะครับ
转身边拳。
对，
สัญชาติ นะครับนอกจากไทยแล้วก็จะมีของสหรัฐอเมริกานะในไฟนี้ก็
今天这个勒泽斯拉打得非常的放松，非常非常自信。我觉得魏瑞要发挥这个初生牛犊不畏虎的精神，对，打出自己的风格和节奏。
ชกในฐานะธงชาติของสหรัฐอเมริกานะ เป็นครูฝึก
因为他现在采用的全是一种防御的战术，不是主动进攻的一种战术。
อยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็จังหวะนี้กรรมการ
不管他这接触摔也好，你包括刚才的这个正蹬也好，都是防御战术，
แยกทันนะ นั่นนะครับธงชาติที่มีรูป
不是主动的
ของเลือดศิลาอยู่ด้านหลังครับ
进攻的一种战术。
โอ้ยเจอหมัดซ้ายของเลือดศิลาโชว์นะครับความแข็งแกร่งไปแล้ววางแข้งขวาอีกทีนึง
要主动想往里打进去，对，要打进去，然后打进去还可以撤出来。对，这个节奏非常好，有时候进去还有退出来。
นี่นะครับหมัดนำไป
对，
ไล่แขนความแข็งแกร่งของเลือดศิลานะชั้นเชิงมวยไทยตั้งแต่เด็ก
其实我觉得对散手把握比较好是方便我的这个
แต่ส่วน
特别高，
เหวยรุยโอ้โหดึงตัวหลบได้จังหวะนี้วางแข้งขวาสวนไปคืนดอกนี้
这个站立非常灵。
เขายังไม่โดนฮะเหวยรุย เลือดศิลา
实际魏瑞啊，他是拳法是不错的，但是在今天这个比赛里面，他拳法完全是失效了，失效了
นี่นะครับการ์ดไม่ต้องมีนะครับ ถือว่า เป็นความท้าทายนะครับ
啊。对。
เป็นจิตวิทยานะให้คู่ต่อสู้ ไม่สามารถจับทางได้นะ เป็นการปล่อยการแต่ก็อันตรายนะครับ
你看他打的也不错，但一下他看不到他特别特长。对，
หลายๆอย่างนะต้องแลกมา
哪个是可以赢他打。
วางอู้ยดึงตัวหลบได้แบบดื้อๆเลยนะครับนี่นะครับ
我们也看到勒泽斯拉这个团队也很会给他加油。对，每一次勒泽斯拉有好的这个漂亮进攻动作的时候，他
ฉายาปลาไหลใส่สเก็ตมิสเตอร์ไลนิ่ง
还给他加油。
สม
哇，你看，
ชื่อฉายาจริงๆนะครับหูจังหวะนี้นะ
这好像打到电击部位。对，因为他是准备一个他是一个侧拽腿被这个勒泽斯拉识破，接着勒泽斯拉一个反击动作，
ฟ้องกรรมการว่าโดนกระจับนะฮะ กรรมการก็ ต้องให้พักแหละฮะ
从这个打进去了。
打进去了，打进去
นี่นะครับ
就碰到他的裆部。
เลิศศิลายกที่2ครับ ในกิจกรรมมวยคิกบ็อกซิ่งโดนนะครับจับขาแล้วก็
看乐德拉反应多快，
โยนออกไปเจอเข่าดอกนี้
这是一个袭击动作啊！
หมัดนะครับยังหลบได้ไล่แขน
现在啊，
แล้วก็
魏瑞要敢于出他的后手拳，他现在前拳打完之后，他后拳准备动作。
กดไปคืนนะสำหรับเลิศศิลา เขาแลกเข่ามีเข่ามาเข่าไป
现在还跟他拼膝，我觉得这个
ไล่แขน แล้วก็กรรมการต้องแยกออกก่อน
魏瑞没有找到自己最擅长的部分来
ถือว่าสภาพร่างกายฟิตทีเดียวนะฮะสำหรับเวยรุ่ย
打对方的而且这个勒斯拉西并没有最明显展出，你必须发挥自己的长处，
ก็ 22 ปีนะฮะ เป็นนักชกดาวรุ่ง ของจีนทีเดียว
应该打出自己的拳法来，我觉得。
นี่นะครับ ถีบนะครับ
啊，侧踹腿，这
เลิศศิลาว่ายังไง
散打
对，
โดนถีบดอกนี้
这都属于一种防御的技术动作
ขยับเข้าหา
啊。如果你一直撤踹也行啊，
เล่นชั้นเชิงกันแล้วนะฮะ
撤踹完之后，你接着后手
เป็นมวยเร็วเหมือนกันนะ
有重拳跟上去也行。
นี่นะครับมีอาวุธ
没有。
เตะไปเบิ้ลสองเลยครับแล้วก็เสียบเข่าดอกนี้ของเวยรุ่ยเจอเข่าของ
现在啊，魏瑞还是打得有点乱，他没有
对，
เลิศศิลาเหมือนกัน
找着一个就是战胜对手的一种方式和方法。
เดินทางมาถึงช่วงท้ายปลายยกแล้ว
对，
他没有
然后，
ก็
清晰的战略意图。
对。
对。
หมดยกที่2นะฮะนี่นะครับมาชมการชกในยกที่3มาต่อนะครับยกสุดท้าย
波斯威强都在底下喊，
ในศึก3 ประสานตำนาน
让他要往上顶，往上顶，对，
เวทีระดับโลกนะครับวูลินเฟิงนะคุณลุนไฟแล้วก็แม็กมวยไทยร่วมกันจัดนะเป็น
必须打进去，然后摆出自己的招。包括拳法应该能。
การพบกันครับของนักชกชาวไทยยอดฝีมือจากชัยภูมิเลิศศิลาชุมแพทัวร์ว่าเลิศศิลาภูเก็ตท็อปทีมยกที่ 3 ขึ้นมาแล้วก็จังหวะนี้นะครับ
如果你不敢抵制压迫着打，你就不敢出动作，不敢出动作，你想赢，
เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่ง
概率肯定就很低。
比较对。
ก็คนหนึ่งก็เป็นแชมป์วูซูกังฟูซันต้านะครับและอีกคนหนึ่งก็เป็นแชมป์
而且今天勒斯拉展现的非常好，
对，
นะจากประเทศไทย
成下来。
แชมป์มวยราชดำเนิน3พิกัดรุ่นนะครับอย่างเลิศศิลา
这样打就有机会了，看到没有？哎，对了，
แล้วก็เป็นโอ้โหเนี่ยนะครับ
有机会了，连续3个侧踹腿，这边就有机会了。
ถีบหน้าเลิศศิลาแบบนี้ไม่เกรงชัยดีกรีแชมป์เลยนะครับเป็นแชมป์โลกหลายสถาบันด้วยนะครับ
啊！
นี่นะฮะ
这样漂亮的接腿，但是你接腿之后不能一个转身转体动作，这第二次发力是不允许
เลิศศิลา โดนกรรมการเตือนนะฮะ
的，
他只能一次发力，
ก็เป็นเทคนิคใครเทคนิคมันนะในการยั่วกันไปยั่วกันมา
一次发力可以，你就是接腿之后转体嘛，一个转体，
เลิศศิลาวางแข้งขวาสูงไปดอกนี้เหวยรุ่ยขยับเข้าหา
那就不允许了。
哎，还是倒下来了。
เลิศศิลาถีบไปคืนครับนี่นะ
在第三个回合，现在魏瑞发挥自己的特点，就是你的敢于出拳了。
พยายามจะ ตามเอาคืนนะเหวยรุ่ยวางแข้งซ้ายเข้าลำตัวดอกนี้แล้วก็ว่ายังไงเลิศศิลา
哎呀，
กดคอไม่ได้นะครับจังหวะนี้กรรมการต้องแยกก่อนนะ
不行，像这种缠斗肯定不行。
ถือว่าผิดกติกานะครับกดคอแล้วก็แทงเข่านี่ไม่ได้นะ
战术错误。刚才几个拳打得不错，接着啊。
เหวยรุ่ยเดินแล้วนะครับรู้ตัวเองแล้วนะครับว่า
你要真一直给这个勒德斯拉进拳，勒德斯拉是怕的，
โดนโอ้ยดึงตัวหลบได้ดอกนี้
是吧？因为你要邓紫棋再给他打时，就靠拳法，
ก็เป็นเทคนิคนะครับในการให้คู่
对，
就靠拳法赢的。
ต่อสู้ออกอาวุธแล้วก็หมดพลังไปนะสำหรับเลิศศิลา
对，那你现在一味的不出拳，
ไม่นะครับด้วยวัย 33 ปีกับ 22
光出一种防御的作用，车赛腿再多也不行。
没有用，对。
ความสด คงจะสู้ไม่ได้ต้องใช้ความเก๋าแล้วก็ประสบการณ์กระดูกมวยเท่านั้นนะ
他没有明确的战。
วางแข้งซ้ายดอกนี้ แล้วก็เสียบเข่าดอกนี้ สำหรับเวยรุ่ยนี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะ พบกับนักชกชาวไทยหลายคน
我们都看明白了，这旁观者清。
ที่เคยชนะมาก็จะเป็นนะฮะเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้านะประกรณ์ศักดิ์โยธินก็เคยชนะนักชกมีชื่อจากประเทศไทยมาแล้วนะครับ
只有运动员自己能够看
จึงไม่กลัวนะครับ
多打头，<laughs> 教练在喊，
นี่นะฮะ
压进去后手拳敢一出动作，你看。
ยิงชกใน
看这个残暴是完全没有价值。
บ้านนะครับในแผ่นดินบ้านเกิดของตัวเองด้วยนะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะกองเชียร์แล้วก็กติกา
现在观众朋友们看着，这是青海卫视为大家现场直播的昆仑决的一场男子63.5 公斤的超级战，
แต่ไฟนี้นะครับเป็นการ รวมนะฮะ 3เวทีทีเดียวนะครับ กรรมการก็มาจากนอกด้วยนะครับ
这场自由搏击比赛规则超战，蓝方
โอ้ยถีบจังหวะนี้
是世界冠军勒斯拉，红方是魏瑞。
ลูกถีบ ก็ไม่ถือว่าเจ็บเท่าไหร่นะครับ
双方的第三回合比赛，
对对，还是相对年轻，对。
ถ้าไม่โดนจุด นี่นะครับวางแข้งขวาไปยังติดแขนอยู่ของเลิศศิลาจิ้มซ้ายของเวยรุ่ย
你贴这么近还要起侧踹腿，这个打仗对，应该是迅速出组合拳。
20 วินาทีสุดท้าย
实际勒德斯拉呢，他的力量并不大。
ปลายยกที่ 3นี่นะครับเลิศศิลาก็มั่นใจส่วนเวยรุ่ยนี่ก็มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าตัวเองจะต้องเดินนะฮะในยกนี้มีเท่าไหร่
他都是技术比较对，他不像马克那绝对力量。
这兵倒计时还剩最后的10 秒，
ต้องใส่มาให้หมด แล้วก็เจอเข่าจังหวะอุ้ยแลกกันจังหวะนี้มีเสียบเข่าครับตามน้ำดอกนี้มุดเข้าไปก็เจอเข่าของเลิศศิลาว่ายังไง
最后的10秒。
กดแขนนะครับกดคอ แล้วก็มาดูการชูมือนะครับเป็นการให้คะแนนนะฮะยังเป็นทางการ ซึ่งน็อกไม่ได้ก็ต้องทำใจนะครับ นี่นะครับ กรรมการท่านแรกให้ 28-29 ครับกรรมการท่านที่ 2 ให้ 27-30 และกรรมการท่านที่ 3 ให้ 28-30 เป็นเอกฉันท์นะการให้คะแนนดูว่า กรรมการชูมือเป็นเลิศศิลาชุมแพทัวร์ว่าเลิศศิลาภูเก็ตท็อปทีมครับเป็นยอดนักชกจากประเทศไทย จังหวัดชัยภูมินะสร้างประวัติศาสตร์แล้วก็สร้างชื่อเสียง ซึ่ง ไปชกที่จีนบ่อยนะครับแล้วก็จนนะฮะ วัย 40 กว่าเปิดค่ายมวยนะครับอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะฮะประเทศจีนแอดมินตุนังต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาสวัสดีครับ